Good afternoon, everyone. So, since I saw that most of the audience are Thai, I'm going to talk in Thai. And anyway, my slide also in English. Okay. เพื่อให้จะแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยครับก็ขอบคุณที่ทาง ผู้จัดนะครับเชิญมาแล้วก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่อาจจะได้แลกเปลี่ยนเนื่องจากว่าผมมาจาก section ของ education นะครับ ก็คงจะพูดถึงสิ่งที่การศึกษานะครับได้ดำเนินการ แล้วก็มีบางส่วนที่อาจจะเป็น sharing นะครับ ประสบการณ์ในการสร้างนวัตกรรมนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้มหาวิทยาลัยก็คือต้องสร้างคนนะครับ และถ้าเป็น engineering ก็ต้องสร้างนวัตกรรมนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามแล้วก็พบปัญหาหลายเรื่องนะครับหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่ challenge พอสมควรกับประเทศไทยนะครับ ซึ่งอาจจะมาแลกเปลี่ยนวันนี้นะครับ วันนี้ตั้งชื่อหัวข้อว่า AIoT เนื่องจากว่าเหมือนกับท่าน keynote เมื่อกี้นะครับ ท่านก็ได้พูดแล้วนะครับว่า Impact สำคัญมากของ IoT นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของเด็กที่กำลังจะเรียน นะครับ เพราะมันเข้าไปทุกศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เข้าไปอยู่แค่ศาสตร์ ตอนแรกก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ ตอนหลังๆก็เป็นด้านอื่นๆ IT แต่ตอนนี้มันขึ้นไปอยู่ทุกศาสตร์ ซึ่งถ้าเขาจะสร้างนวัตกรรม flexibility ของ IoT สูงมากนะครับ ก็สำหรับการพูดของผมเนี่ยก็จะพูดถึง IoT AI นะครับ แล้วก็จะมีนิดหนึ่งว่ามันจะ implement ไม่ได้เลยถ้ามันมีระบบที่เป็น telecommunication ที่สูงมากนะครับ ซึ่งตอนนี้คือ 5G นะครับ อนาคตมันคงจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราหวังมากๆเลยก็คือเราหวังว่า เราจะสร้าง innovation ได้นะครับ เพื่อเป็นอนาคตต่อไปของการประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ไปเข้าสู่อุตสาหกรรม แต่ barrier มันสูงพอสมควรนะครับ และ education บางอย่างมันก็ต้อง rethink ใหม่นะครับว่า ถ้าเราจะทำแค่ innovation แล้วมัน ไม่มี process บางอย่างมันก็อาจจะไปไม่ได้นะครับ แล้วก็เนื่องจากผมอยู่ที่ลาดกระบังนะครับ ก็อาจจะ นำเสนอหรือว่าอาจจะแชร์ประสบการณ์ในการทำพวก innovation ที่ลาดกระบังนะครับซึ่งที่อื่นเข้าใจว่าก็มีเยอะมากเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากผมมี Data อยู่ที่ลาดกระบังได้จะแสดงของลาดกระบังนะครับ ก็เหมือนกับท่านวิทยากรนะครับท่านก็ Gartner ก็จะเป็น ผู้ที่รวบรวมสำคัญมากนะครับก็สิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่ามันกำลังเริ่มเข้ามาแล้วนะครับใน0 ถึง 1 ปีเนี่ยก็คือในวงกลมที่เป็นสี ส้มๆเนี่ยนะครับมันก็พูดถึงหลายๆเรื่องนะครับมีเรื่องหนึ่งที่พูดถึงก็จะเป็น IoT นะครับและที่กำลังจะตามเข้ามาก็คือ Edge AI นะครับ AI ปกติก็จะมีหลายแบบนะครับถ้า Edge AI ก็คือ AI ที่รันอยู่บน Embedded System นะครับซึ่งต่อไปจะเกิดเรื่องนี้เยอะขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าการเราที่เราไป centralize ข้อมูลไว้ที่เดียวเนี่ยบางทีมันก็ไม่ work สำหรับบางแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวอาจจะมีตัวอย่างที่เราเริ่มทำ Edge AI ขึ้นมานะครับ ทำนองเดียวกันนะครับกราฟนี้ก็แสดงถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในขวาสุดนะครับก็คือจะเป็น Smart City นะครับ เมืองที่เป็น Smart City เนี่ย จะเข้าไปอยู่ในยุทธศาสตร์นะครับอีกอันนึงก็จะเห็นว่า Edge AI ก็กำลังวิ่งตามมานะครับ 5G ก็มาแล้วนะครับอะไรที่อยู่ขวาสุดของกราฟนี้ก็หมายถึงมันได้เป็น Product ไปแล้วนะครับแต่ถ้าอยู่ซ้ายสุดเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอน Innovation Phase สำหรับพวกเราก็คือพวก Education เนี่ยอะไรที่อยู่ใน Innovation Phase เนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องของ opportunity นะครับเพราะเราจะมี room ที่จะเข้าไปจัดการมัน แล้วสร้างสิ่งใหม่แล้วก็เกิด impact แต่อะไรที่เป็น product ไปแล้วเนี่ยพวกเราก็จะมองว่ามันแข่งยากแล้วมันจะสร้างนวัตกรรมอะไรบนนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ดูไม่ใหม่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่เราต้องไปให้ถึงก็คือขวาสุดนะครับทำยังไงจะส่งต่อจากซ้ายเนี่ยไปขวาให้เร็วที่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่า อันนี้จะเป็นข้อมูลอันหนึ่งที่ได้มาจากนะครับถ้าผมจำไม่ผิด IEPA นะครับแล้วก็ ผู้ที่ทำการ research ก็คือ Frost and Sullivan นะครับ จะเห็นว่าถ้าขวาบนเนี่ยก็คือสิ่งที่เป็น Impact สูงๆแล้วก็ High Use Case นะครับเห็นว่าขวาบนก็คือ AIoT นะครับใครที่สามารถใช้ Tool AIoT ได้ดี ก็จะสร้าง Startup หรือ Innovation ได้ดี นะครับแต่ถ้าเห็น bubble ใหญ่ๆก็จะเห็นว่า core ของมันก็ต้องไปยุ่งกับ Net Telecommunication อยู่ดี เราสร้าง AI ให้ตายยังไง IoT ให้ตายยังไงก็ไม่มีประโยชน์ถ้าสื่อสารไม่ได้ด้วยความรวดเร็วนะครับมันก็และอย่างที่ใหญ่มากๆคือ automation นะครับ core ใหญ่พวกนี้จะเป็นสิ่งที่มองโฟกัสไปอีก10 ปีข้างหน้า ว่า นักวิจัย แล้วก็ผู้สนใจควรจะไปลงในโฟกัสอะไรยังไงนะครับ แล้วมันก็จะเกิด use case มากมายนะครับใน AIoT นะครับแล้วก็มี 5G ด้วยถ้าเกิดท่านไม่มี 5G ท่านก็สื่อสารไม่ได้อันนี้ก็เรื่องปกตินะครับก็จะเห็นว่า สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่กำลังจะหลายครั้งแล้วมันเป็น
ก็ไลฟ์
mainstream ของการวิเคราะห์นะครับ
เป็น เรื่อง สองนะ
เช่นถ้าเกิดบนเลยนะครับใช้ Airborne
ที่ความตั้งความ
ที่เป็นแท็กซี่ที่เป็นโดรนนะครับก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับถ้ามันเกิดขึ้นได้นี่คงจะประหลาดมากก็คือต่อไปถ้าเรียกแท็กซี่ท่านก็ไม่ต้องเป็น
เรื่องก็ นั่นเป็นเดดล็อก พยายาม หลอกรัฐบาล
ท่านก็ไม่ส่งของเนี่ยท่านก็ไม่ต้องใช้คนวิ่ง
ไทย ตกลงว่าเขาจะไม่ให้
Grab วิ่งนะครับก็บินโดรนไปวิ่งนะครับ
เขาจะเริ่มทำแบบเพียวแจ้ง ที่นั้นก็ไม่กล้า
ซึ่งนั่นหมายความว่า
ปรากฏว่า
มันยังอยู่ในช่วง R&D
มันไม่ใช่เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวกัน
นะครับ กราฟนี้ก็จะช่วยให้นักวิจัยทั้งหลายนะครับ
มันก็ไปรู้ใจฝั่งโน้นน่ะ
ง่ายขึ้นที่จะเลือกหัวข้อวิจัยนะครับ
บอกว่า เฮ้ยคุณไม่ได้ชนะของออนไลน์
แล้วก็สิ่งทั้งหมดนี้ก็จะช่วยให้เรา
บอกไอ้เวร มันอ่านให้มึงด้วยนะ
ทำงานในวิจัยได้ดีขึ้นนะครับ
บอก มันมีพันล้านอะไรเงี้ย
ผมขอพูดเรื่องนี้นิดนึงว่า
แต่ต้องอ่าน ไทยไป
AIoT ใน future เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเราพยายามดึง Data ไว้ centralize นะครับ
แต่ว่าอีโปรเจกต์อีกเรื่องต่อไป
ซึ่งก็ดีมันทำให้การวิเคราะห์ง่ายขึ้นนะครับ
บอก
แต่ถ้าเกิดว่า Data Charge มีค่าสูงเนี่ย
คุณ
สมมติง่ายๆนะครับท่านมีกล้องสักพันตัว แล้วท่านดึงพันตัวมาไว้ที่ Data ตัวเดียวเนี่ยนะครับ
บอก จะได้ทำ ออนไลน์เนี่ยเราก็
ท่านจะประมวลผลต้องใช้ resource สูงมากนะครับ
จับ อยู่ฝั่งไทย ก็ส่งได้เหมือนกัน
แต่กลับกันนะครับ ถ้าท่านประมวลผลไปที่ตัวกล้องนะครับ
เบื่อแล้ว จะได้ KPI ก็
ท่านส่งแค่ภาพที่น่าสงสัย
ไปทำ ไม่คุย
กลับเข้ามา ท่านจะใช้
คุยแล้วเปลี่ยนกันเปลี่ยนคุยกัน
bandwidth ของ Data ต่ำลงสูงมากๆนะครับ
เป็น 20 นาที
นั้น Edge AI ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เทรนด์ถ้าท่านเป็นนักวิจัยท่านก็คงอาจจะศึกษาเรื่องนี้เพิ่มขึ้น
สุดท้าย ไอ้นี่เรื่องเปลี่ยน
เพราะอนาคต ค่า Data Charge หรือว่าการส่ง Data เนี่ย มันสูงนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาหนึ่งของ cost ที่เป็น cost ระยะยาวนะครับ อาจจะมีนักวิจัยเดี๋ยวนี้เริ่มวิเคราะห์ cost to find แล้วนะครับเอาเช็คคร่าวๆมาก่อนก็ใช่ AI ถ้าใครเคยทำ AI ก็จะรู้ว่ามันมีป๊อปใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ว่าตัดสิน100%ได้ เพราะฉะนั้นป๊อปออกมาใกล้ๆ ก็ส่งภาพนี้มาไฟล์ที่คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ ท่านก็ไม่ต้องส่งทั้งวิดีโอไฟล์เข้ามาที่center นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอนาคตที่ว่าทำไม Edge AI จะกลับมา ไม่ใช่กลับมาก็ดีครับก็มันจะเกิดขึ้นนะครับ ในอนาคตในงานวิจัยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณทาง telecom นะครับและ communication นะครับ ถ้าท่านไม่ทำระบบ telecom ที่ดีนะครับ มี AI หรือมี IoT ให้ตายยังไงก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมัน latency มันไม่ได้ทุกคนก็จบนะครับ ทุกวันนี้ที่เราพูดถึง AI มากๆ เพราะ telecom ก้าวขึ้นมา ในระดับที่ใช้งาน real time แล้วนะครับ แต่เมื่อก่อน AI เกิดตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครพูดถึงนะครับ เพราะแอปพลิเคชันไม่ได้ ทุกคนก็รอนะครับจนกระทั่ง merge กันได้พอดีนะครับนั้นจริงๆแล้ว AI ที่ดังทุกวันนี้ก็ต้องยกความดีให้ส่วนใหญ่นะครับ กับการสื่อสารที่รวดเร็วนะครับนี่ก็คงเกิดไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าอีกอันหนึ่งที่ accelerate เรามากๆก็คือโควิดนะครับ เมื่อก่อนถ้าเกิดใครจำได้นะครับ บังคับให้ตายก็ไม่เรียนออนไลน์นะครับเด็กนะครับท่านเปิดออนไลน์ปั๊บเด็กหนีเลยนะครับไม่ใช่เด็กอย่างเดียวอาจารย์ด้วยนะครับถ้าท่านอยู่มาท่านรู้ว่าบังคับอาจารย์ยากกว่าเด็กนะอาจารย์นี่จะแบบ เป็นอาชีพที่บังคับยากนะครับแต่พอเกิดโควิดปั๊บทุกคนใช้เลยนะครับใช้แล้วเริ่มติดใจนะครับแต่ก็มีปัญหาเยอะนะครับเพราะเด็กก็ไม่ค่อยเรียนนะครับมาตั้งหลอกเรานะก็ต้องหาวิธีจับเด็กให้ได้นะครับแต่หลาย หลายอาชีพถูก disrupt ไปแล้ว ด้วยโควิดนะครับ มันทำให้เมื่อก่อนเราไปแบงค์ไม่ได้คนก็กลัวว่าจะเกิดนู่นเกิดนี้นะครับกังวลไปเรื่อยแต่พอ ท่านต้องถูกบังคับให้ไปแบงค์ไม่ได้เพราะมันโควิดใช่ไหมครับ เขาก็เริ่มเกิดการทดลองอย่าง fast มากแล้วทุกคนก็ใช้ระบบออนไลน์หมดนะครับมีข้อวิเคราะห์ว่าหลายอาชีพจะหายไป นะครับแล้วก็เป็นการในแง่หนึ่งมัน เร่งให้ digital transform เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ผมก็พูดถึงภาพรวมในทุกปัจจัยนะครับที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ Smart City นะครับผมคิดว่ามันมาแน่ๆนะครับมันจะมาในเลเวลไหนแค่นั้นเองนะครับแล้วมันจะเหมาะสมไหมคำว่าเหมาะสมเนี่ยมันวัดกันที่ความยั่งยืนนะครับไม่ใช่วัดกันที่วิจัยเสร็จแล้วก็โอเคละจบนะครับมันคงจะวัดที่ว่าคุณได้ถูกใช้ต่อไปเรื่อยๆหรือไม่นะครับจะเห็นว่าภาพนี้ก็จะบอกว่า Smart City มันก็เข้าไปยุ่งกับทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Smart Energy Manufacturing นะครับ Building นะครับ Citizen แล้วก็อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อาจจะแลกเปลี่ยนกันในเรื่องปัญหาของการดำเนินการวิจัยเรื่องอื่นนะครับที่จะเกิดขึ้นในระบบต่อไปนะครับแม้แต่อันหนึ่งที่สำคัญมาก Smart City เข้าไปยุ่งด้วยก็คือ Smart Traffic นะครับหรือ Transportation นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ผมคิดว่า อันหนึ่งที่เราอยากให้เด็กเป็นก็คืออยากให้เด็กสร้างนวัตกรรมโดยเฉพาะเด็กวิศวกรรมศาสตร์นะครับ เมื่อที่เราไม่อยากจะให้เด็กสร้างนวัตกรรม ก็ใน cycle ของการสร้างนวัตกรรมนะครับ มันยากอยู่นะครับแต่ว่าเราพอสรุปได้ว่า มันมีไอเดียอย่างเดียวไม่น่าจะพอนะครับมันต้องมี demand side ว่าอยากได้หรือเปล่า ถ้า demand side อยากได้นะครับ product ของเรามันเด่นกว่าคนอื่นไหมและที่สำคัญมากเลยในทุก field นะครับ standard มหาวิทยาลัยแล้วก็ เด็กเนี่ยมักจะขาดการพูดถึง standard นะครับพอพูดถึง standard ไม่ได้มันก็ใช้ไม่ได้มันก็ไปสู่ product ไม่ได้นะครับแล้วก็ท้ายสุดก็คือ market incubation นะครับคือเราพยายามจะสร้างนวัตกรรมให้เขานะครับ ท้ายสุดแล้ว AIoT ก็จะมาช่วยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นง่ายขึ้นนะครับผมอาจจะขออนุญาตยกตัวอย่างอันนี้นะครับที่ท่านอาจจะเคยได้ยินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราก็ได้สร้างอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เรียกว่า Flow นะครับเพื่อรับเอาออกซิเจนเข้าปอดคนไข้นะครับ จะเรียนว่าอุปกรณ์นี้ร่วมมือกับหมอทำขึ้นมานะครับประเด็นคือสร้าง product เนี่ยนักวิจัยมารวมกันทำนะครับ โดยไม่ได้เงินนะครับเพราะได้เงินนี้เป็นเงินบริจาคนะครับเราไม่ได้เงินนักวิจัยแต่ปรากฏว่า productivity ของนักวิจัยตอนช่วงนั้นเนี่ยดีกว่า ช่วงที่เราให้เงินนักวิจัยทำนะครับปกติให้นักวิจัยทำตามแล้วตามอีกผลก็ไม่ออกนะครับแต่ช่วงนั้นนักวิจัยก็มี passion อยากจะทำเครื่องรุ่นนี้นะครับ เราใช้เวลา3 เดือนสร้างเครื่องเสร็จหมอไปลองนะครับช่วงโควิดเนี่ยเขาไปลองเนี่ยแต่เขาไม่ได้ผ่านวงการเลยนะแต่ กว่าจะผ่าน standard ได้อีกปีหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็โควิดหมดแล้วนะครับ ก็ barrier ของ standard เนี่ยมันก็สูงมากยิ่งสเปคที่หมออยากได้อะไรพวกนี้นะครับแต่ท้ายสุดเราก็ต้องไปผ่าน standard อยู่ดีนะครับปรากฏว่าสเปคของการทำวิจัยเนี่ย3 เดือนแต่ทำ standard อยู่เป็นปีกว่าจะผ่านนะครับเพราะว่าพอผ่านแล้วเราก็ค่อนข้างดีใจนะครับหนึ่งใน standard นั่นคือการวัด EMC นะครับซึ่งอันนี้ผ่านยากที่สุดนะครับ safety ง่ายนะครับเป็นความรู้ด้าน telecommunication ด้าน electromag เนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดตอนสร้าง standard แล้วมันไม่ใช่เรื่อง จะไปสร้าง innovation หรือทำ circuit แล้วนะครับมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เกิดขึ้นในการสร้าง innovation นะครับมีเครื่องช่วยหายใจหลายประเภทที่ทำนะครับก็ทุกอันก็ต้องพยายามเข้าไปสู่การ pass standard นะครับ Smart Health เหล่านี้ใช้ innovation จาก IoT หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ blockchain หรือว่าการวิเคราะห์ต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นเครื่องช่วยเครื่องฟังของหมอหมอไม่อยู่แล้วก็ไอ้ของเรื่องพวกนี้นะครับกลับไปที่ base แล้วทุกคนก็ไปฟังเอาเองนะครับก็จะช่วยกัน สร้าง ecosystem ของ Smart Health ได้นะครับ แล้วก็ ล่าสุดที่เราสร้างรถไฟนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางแหล่งทุนกฟผ.นะครับก็ให้เราสร้างรถไฟซึ่งในรถไฟคันนี้จะมีอุปกรณ์ที่เป็น IoT ทั้งหมดนะครับตรวจสภาพอากาศนู่นนี่นู่นนั่นนะครับก็สามารถที่จะใช้ในระบบพวกนี้ได้นะครับอันนี้ผมได้ยกตัวอย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเราก็สามารถที่จะสร้างของเราได้นะครับแต่ standard จะอยู่ในนี้หมดนะครับ เมื่อก่อนนี้เราอาจจะเคยได้ยินว่า เสาไฟมันก็อาจจะเป็นเสาไฟนะครับอาจจะได้ยินเรื่องเสาไฟกินรีนะครับไม่รู้จะมาคาดได้ยินหรือเปล่านะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่รัฐบาลทำเรื่องนี้ขึ้นมาเสร็จนะครับแล้วก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับเสาไฟกินรีนะครับซึ่งเป็นเรื่องอันตรายของรัฐบาลมากนักวิจัยมากนะครับช่วงนั้นนักวิจัยก็จะหนีเลยนะมีอยู่นะครับเพราะว่า ผมได้ยินว่านักวิจัยท่านก็โพสต์เรื่องนี้ไปใช่ไหมครับว่าท่านเสาไฟอะไรได้แบบเป็นช่วงข่าวกินรีนะครับนักวิจัยก็ตกใจว่าตื่นขึ้นมามีคนมากดไลค์ใน Facebook เขาเกือบ 3,000 นะครับแล้วก็มีความเห็นเกือบ 2,000 ความเห็นนะครับ 80% ของความเห็นนั้นก็คือ ว่าเปรียบเทียบกับเสาไฟประเภทหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ นักวิจัยก็หนีเลยช่วงนั้น นะครับก็แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าเรามีเทคโนโลยีเองเราก็ทำได้ถูกลงนะครับทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยให้เราตัดสินใจอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับ ก็ นะครับอันนี้ก็จะเป็น อีกในแง่มุมหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในอนาคตก็อาจจะมี unmanned นะครับซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณทาง แหล่งทุน PUC นะครับที่ให้ทุนวิจัยเพื่อเราทำ unmanned ใน2 ปีข้างหน้านะครับเป็นรถไฟที่ unmanned แล้วก็ท้ายสุดสิ่งที่ยากที่สุดคือการผ่าน standard ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคือรฟท.นะครับไอ้ตัวรถไฟคันเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่า unmanned ก็อาจจะเป็น step หนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในลาดกระบังของเราเองก็พยายามสร้างรถนะครับขึ้นมาซึ่งอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีเก่าเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับก็มีอาจารย์ที่นั่นก็พยายามสร้างรถแต่ท้ายสุดเนี่ยรถพวกนี้เวลาวิ่งในมหาวิทยาลัยก็ต้องใช้ IoT เพื่อเช็คว่า campus ของเราเนี่ยรถคันนี้มันวิ่งแล้วมันก็จะวิ่งออกมาแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็ ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่มา request ให้เราไปทำพวกนี้ให้นะครับ รวมถึงระบบที่สำคัญมากๆเลยก็คือตอน transportation เนี่ยมันคงต้องตรวจเช็คว่า รถไฟของเราเนี่ยครับมันวิ่งดีหรือเปล่าครับอย่างเช่นในดิจิตอลนั้นก็จะตรวจเช็คว่า มันเกิดบางใบกระแทกหรือเปล่าถ้ากระแทกเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาซึ่งปกติกล้องพวกนี้มันต้องส่งกลับมาที่ base เพื่อวิเคราะห์นะสมัยก่อนเราไม่ได้มี embedded ที่มันสูงมากที่จะทำได้นะครับแล้วก็ต้องใช้กล้องแล้วก็วัดกันแล้วก็เอา Data มาวิเคราะห์ทีหลังแต่ปัจจุบันเรามี 5G ที่เร็วมากเราก็ส่ง Data ทั้งหมดกลับมาที่ base วิเคราะห์ได้แบบ real time นะครับก็จะป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ภายใต้ล้อนะครับหรือวันนี้ก็จะเป็นการเช็คเรื่อง เกิดการ arc ขึ้นในระบบเสาไฟนะครับที่เกิดขึ้นบนรถไฟสายสีแดงนะครับก็ ที่บอกว่าอันนึงที่สำคัญมากคือ Smart Police นะครับก็คือ ถ้าเราต้องดึงกล้องทั้งหมดนะครับกลับมาที่ base เนี่ยทุกอย่างก็จะเกิดการ data charge สูงมากนะครับแต่ถ้าตัว embedded เราสามารถเรียนได้จาก embedded เนี่ยก็จะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับผมคิดว่า Edge AI ก็จะกำลังจะมา และนักวิจัยทุกคนที่เป็นนักนวัตกรคงจะต้องสนใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับในขณะที่ Data Charge เราสูงขึ้นในอนาคตนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเครื่องหนึ่งที่หน่วยงานก็อยากจะมาขอให้ทำหมาแมวนะครับก็เอาไปเช็คว่าหมาแมวตัวไหนมากินเท่าไหร่แล้วอะไรนะครับอันนี้ยังไม่สำเร็จนะครับแต่ว่า เข้าใจว่าในอนาคตมันอาจจะมีเรื่องพวกนี้ขึ้นนะครับหรือแม้แต่กรมประมงที่อยากให้เช็คปลานะครับผมคิดว่า อันหนึ่งที่เราพยายามนะครับก็คือนักวิจัยที่สนใจ AIoT จะสร้างนวัตกรรมมากขึ้นนะครับและ New Room of Research มากขึ้นนะครับอันนี้ต้องขอบคุณ NICT นะ Thank you for NICT for supporting อันนี้อยู่ที่ชุมพรนะครับ NICT ได้แสดง รูปไปแล้วนะครับชุมพรมันจะเป็นตำแหน่งที่มีวิทยาเขตอยู่นะครับแต่ที่เด่นก็คือว่ามันเป็นเส้นศูนย์สูตรที่ตัดบริเวณที่ตรวจจับพลาสมาได้ดีที่สุดในโลก4ที่แต่3ที่นั้นอยู่ที่แอฟริกา ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนั้นจำไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าทางชุมพรเนี่ยจะเป็นโชคดีอย่างที่มันเส้นศูนย์สูตรตัดพอดีแล้วก็เขาจะตรวจจับได้ดีที่สุดก็ไปตั้งสถานีนะครับนักวิจัยที่อาจารย์พรชัยนะครับหรือว่าอาจารย์หลายๆท่านก็อยู่ในนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ เราก็ได้มีความร่วมมือกันในสิ่งที่ ICT เรื่อง telecommunication นะครับผมขออนุญาตสรุปนะครับว่าจริงๆแล้ว 5G เนี่ย หรือว่าแอปพลิเคชันถ้าเห็นกราฟด้านบนนะครับแนวตั้งเนี่ยถ้าท่านไม่มี Make Telecommunication เนี่ยไอ้พวกนี้นวัตกรรมไม่เกิดนะครับมันเกิดมันเป็นตัวท้ายสุดนะคือปลายน้ำนะครับแต่ต้นน้ำจริงๆที่ทำให้นวัตกรรมเกิดคือ 5G นะครับถ้าท่านไม่มีมันก็สร้างนวัตกรรมพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าเวลาเราพูดกันก็ชอบพูด AI พูดอะไรนะครับแต่จริงๆ base ของมันข้างล่างนักวิจัยทราบดีว่าไม่มีของตรงนี้ก็ทำไม่ได้นะครับนั้นก็ต้องขอบคุณนักวิจัยที่สร้างพื้นฐานขึ้นมานะครับทางด้าน telecommunication ทำให้ field นี้สามารถขยายออกไปได้นะครับ ก็ผมคิดว่า ทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่ผมจะพูดคือว่า AIoT น่าจะเป็นอนาคต แล้วก็มีเล็กๆนิดหนึ่งคือว่า Edge AI เป็นสิ่งที่ต้อง research กันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับและ 5G ก็คือ key สำคัญที่สุดแต่ว่าผมจะว่าอาจจะมี 6G 7G ก็ไม่แน่ใจนะครับที่ผม background มาทาง mechatronics ไม่แน่ใจแต่ว่าท้ายสุดเราไม่มีตัวนี้เราก็ทำไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับว่าถ้าหากไม่มี communication ที่ดีทุกเรื่องก็จบนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องของงานวิจัยแล้วก็ในเรื่องของ application ครับ